สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เครนินจะพาเพื่อนๆมาบำรุงรักษาสลิงครับ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้สลิงเครน รอกเล็กของเครน ยี่สิบห้า ตันนะครับเนาะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับถามมาว่า รอกเล็กเนี่ย เราสามารถยกได้ น้ำหนักได้ประมาณสักกี่ตันครับ รอกเล็กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือรอกเล็กนะครับ รอกเล็กนี่ก็จะยกอยู่ประมาณสัก สามตันนะครับ สลิงที่เราใช้ยก ชิ้นงานนะครับที่ติดกับตัวรถ มีความยาวพอประมาณนะครับประมาณ ทำไมถึงต้อง ให้ยกได้แค่สามตัน เพราะเหตุใดนะครับ จุดขาดของสลิงอยู่ตรงไหน ทำไมถึงต้องยกแค่สามตัน แน่นอนครับการที่เราจะทำงานให้ปลอดภัยนั้นก็คำนึงถึง สลิงของเราเองนะครับสลิงที่ใช้กับตัวรถ ซึ่ง ปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้สลิงนั้น เสียหายได้ง่ายและก็ชำรุดง่ายนะครับก็คือการยกเกินน้ำหนักนะครับ ลิมิตและน้ำหนักที่กำหนดไว้นะครับของเครน ยี่สิบห้า ตันประมาณ สาม ตันนะครับของรอกเล็ก รอกใหญ่ก็จะคูณไป เส้นละ สาม ตัน ถ้าสี่เส้นก็ สิบสอง ตัน สิบสอง ตันก็จะอยู่ที่เราจะตั้งรถนะครับว่าจะตั้งรถยกของชิ้นงานประมาณไหน เปอร์เซ็นต์ของการยก เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดอุบัติเหตุ มันมีบอกในจอคอมพิวเตอร์นะครับ ในจอคอมพิวเตอร์ข้างบนสุด ก็จะเขียนบอกว่าเราสามารถที่จะยก น้ำหนักได้เท่าไหร่ ไม่เกินเท่าไหร่ ความสูงความยาว ความความไกล เราไม่ควรที่จะยกน้ำหนัก เกิน limit ของรอกบ่อยๆนะครับเพราะจะทำให้รอก ของเรานั้นเกิดการเสียหายได้นะครับ อย่างน้อยๆนะครับใช้ได้สักหนึ่งปี ก็จะทำให้การดูแลบำรุงรักษานะครับ ลดค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเรา ใช้ตาม ลิมิตและก็ตามกำหนดการของ รอกนะครับเราจะใช้ สลิง ที่ติดมากับตัวรถนะครับได้นาน จะไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ เพราะว่าเขายังไม่เสียหายหรือชำรุดนะครับเนาะ มาพูดถึงเหตุที่จะทำให้ชำรุดได้ง่ายนะครับหนึ่ง การยกน้ำหนักเกินพิกัดของไอ้ สลิงนะครับ ทำให้สลิงนั้น ตกร่องนะครับปัญหาที่จะเกิดตามมาคือสลิงตกร่อง ของโลนนะครับ ของโลนสลิงนี่ เวลา เวลา สลิง ยกของขึ้นเนี่ย มันก็จะเรียง มันก็จะเรียงตามร่องตามร่องนะครับ แต่ถ้าเรายกเกิน มันจะเบียดร่องลงไปนะครับมันจะเบียดร่องลงไป ถ้าของชิ้นหนัก ชิ้นหนักเกินนะครับอย่างสมมุติว่า เขาไม่ให้ยกเกินสามตันแต่เราไปฝืนยกประมาณห้าตันอย่างเงี้ยครับ ถามว่ายกได้ไหมยกยกขึ้นครับยกขึ้น แต่ความเสียหายจะตามมา เยอะมากครับคือหนึ่ง พอสลิงที่ยกขึ้นไปนะครับตกร่อง มันจะไปกดทับสลิงเส้นข้างใน ทำให้สลิงเส้นข้างในนั้นบี้แบนนะครับ พอบี้แบนเสร็จ สลิงที่มันเบียดตกร่องมันก็เกิดความเสียหายทำให้เวลาเราเก็บรถ เก็บรอก มันจะไม่อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ และเวลาเรามายกชิ้นงานบ่อยๆเข้าก็จะเกิดการเสียดสี บ่อยๆแล้วก็สลิงก็จะขาดในที่สุด ขาดณที่นี้ไม่ใช่ว่าขาดทั้งหมดนะครับ ขาดแค่เฉพาะที่ตรงที่ โดนกดทับบ่อยๆนะครับโดนกดทับบ่อยๆเวลาเรายกขึ้นไปมันจะ กระตุก มันจะมีอาการกระตุกคือเหมือนเหมือนมีอะไรมา กระชาก เพราะว่า มันจะเสียดสีกันนะครับ ประมาณว่าพอมันตกตกร่องเนี่ย มันก็จะหลุดออกจากร่องไปกระแทกกับ สลิงเส้นข้างใน ที่อยู่ในโลนนะครับ ก็จะทำให้สลิงบี้แบนและก็สึก ไอ้ตรงที่เสียดสีกันบ่อยๆก็จะมีการ ขาด ของสลิง ทีละเส้นทีละเส้น ถ้าเราไม่เช็คบ่อยๆก็อาจจะถึงขาดร่วงลงมาเวลายก ชิ้นงานนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธี แก้ไขและซ่อมบำรุงเราอย่ายกเกินนะครับเราอย่ายกเกินน้ำหนักของ ชิ้นงานและก็พิกัดของรอกเล็กนะครับ ของเครนยี่สิบห้าตันเรายกแค่สามตันก็พอนะครับอย่าไปยก ฝืน อย่าไปฝืนยกเกินกว่านี้จะทำให้สลิงเสียหายได้นะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับคิดหวังว่าคลิปของผมอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายคน ที่กำลังขับเครนอยู่หรือไม่ก็ น้องๆที่กำลัง สนใจในงานเครนนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับฟัง แล้วก็เข้ามาเรียนรู้ การ บำรุงรักษาสลิงนะครับ หวังว่าคลิปของผมจะเป็นประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆชาวเครน แล้วก็ท่านที่สนใจในงานเครนนะครับ สลิงเป็นส่วนหนึ่งและก็ส่วนสำคัญที่สุดในการยกชิ้นงานของรถเครนนะครับการบำรุงรักษา และการใช้ จะให้ยาวนานก็ต่อเมื่อเรา มีการ ใช้ให้ถูกต้องนะครับ การฝืนบ่อยๆการยกงานชิ้นงานที่ น้ำหนักเกิน ก็จะทำให้สลิงของเรานั้นเสียหายและก็ชำรุด แน่นอนครับการสิ้นเปลืองของการใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้น แน่นอนครับการที่เรา บำรุงรักษารถ ของเราเอง และดูแลสิ่งที่เราใช้เป็นประจำนั้น มันก็จะส่งผล ทำให้เรานั้นทำให้รถเรานั้น ไม่เสียหาย ไม่จอดซ่อมไม่จอดซ่อมนาน รายได้หลักของเราก็คือการทำงาน ในการมาขับเครน ซึ่งจะทำให้เราไม่ขาดเสียรายได้ในจุดนั้นไปนะครับเนาะ หรืออาจจะเสียโอกาส ในการ ที่จะเกิดรายได้ของเรานั่นเอง ก็ขอขอบคุณนะครับหวังว่าคลิปของผมจะมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปนี้ก็ส่งท้ายกับภาพบรรยากาศของ หน้างานนะครับ เป็นภาพบรรยากาศนะครับไม่มีวิดีโอช่วงนี้ ก็ขอลาลงแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย